สวัสดีค่ะ สูตรน้ำสมุนไพรรักษาและป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบ แก้เส้นเลือดอุดตันทั่วร่างกาย ลดไขมันในเลือด ด้วยขิง เห็ดหูหนูดำ และพุทราจีน สูตรนี้เป็นสูตรของแพทย์เชียงใหม่นะคะ วันนี้เราก็มาต้มไว้ดื่มทานป้องกันไว้ก่อน ยังช่วยลดความดัน เบาหวาน คอเลสเตอรอล อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยนอนหลับได้ลึกขึ้นด้วย ต้มไว้ดื่มทั้งรักษาและป้องกันได้ ใช้เห็ดหูหนูดำ พุทราจีน และขิง เราใช้แบบอบแห้งทั้งหมดเลยนะคะ อย่างละ 1 ขีด ลงต้มกับน้ำ 1 ลิตรครึ่ง ต้มเคี่ยวให้น้ำลดเหลือประมาณ 1 ลิตร โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าแตก อาการคืออ่อนแรง หรือชาแขนขาซีกใดซีกหนึ่ง พูดไม่ชัด ปากเบี้ยว ตามืดมองไม่เห็น เราดื่มน้ำสมุนไพรแก้วนี้รักษาและป้องกันได้ หลายท่านที่ทำดื่มแล้วก็ไปตรวจ เส้นเลือดที่เคยขรุขระเรียบสวยขึ้น ไขมันในเลือดลดลง อาการปวดขาจากกล้ามเนื้อขาดเลือดก็หาย ดื่มก่อนอาหารเช้า กลางวัน และเย็นครั้งละ 1 แก้ว เป็น